มามาหาก่อนเดี๋ยวค่อยไปตัดผมนะดอกเนี่ย เพราะว่าร้านตัดผมมันน่ะ ครับ <laughs> ว่าที่ตัดรับโชคไหมครับตัดย่ำไหนถือเลขโลดก็เลยเอาตัดเอาโลดเอาใช่เนี่ย คือจังที่ไข่นี่แหละครับนี่เหงื่อแตกอยู่ดาวว่าขั้นไข่นะครับก็ งวดที่ผ่านมาเลขก็ออกห้าสี่สี่แปดเก้าเนาะเลขเขากับเขาแค่รูดสี่นะครับเนาะ ซึ่งเราเจาะไม่แตกแต่ว่าก็เลขวิ่งเราเข้าส่วนสี่ห้าของเรานั้นไปอยู่ที่คู่หลักร้อยนะครับเนาะซึ่งมันมาอยู่แต่มันบ่ได้เงิน ผมเชื่อว่าหลายคนก็ซื้อสี่ห้าน้ำผมนะครับเนาะ เออตอนไม่ได้เงินแต่ว่าอันกับเขาคำเดียวซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่นะครับเลขเข้ากับเขามาแล้วสิบสามงวดนี่เลขรูดเลขวิ่งเข้าเข่าถึงสิบสองงวดหลุดงวดเดียวก็คืองวดที่บอกว่างวดนี้ เลขก็ได้ปล่อยมาแล้วมื้อนี้ก็วันนี้เท่าไหร่แล้ว ห้าเนาะวันที่ห้าก็จะ หวยออกสิบเจ็ดเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็จะเกินเกินเลขทูบใหม่ก่อนเขาจะได้ไปซื้อลอตเตอรี่เพราะว่างวดที่มันออกเก้าหนึ่งผู้ใดถือเก้าหนึ่งน้ำอาจารย์เนี่ย โอ้มีแต่คนใดอยู่นะครับเนาะ จะเก้าหนึ่ง งวดนั่นเลขทูบเฮ้ามันตรงกันนะครับก็คือว่าเลขทูบเราห้าหนึ่งเก้าเลขชุดเราเก้าหนึ่งเนาะเท่ากับเลขอัด เลขก็เลขออกล่างเก้าหนึ่งบนเก้าเจ็ดนะครับแล้วก็ งวดที่ผ่านมาเลขทูบก็ตรงกันอีกเลขทูบเราเจ็ดสี่ห้าเลขชุดเราสี่ห้า สี่ห้ามันก็ออกอยู่แต่ว่ามันผ่อนไปคู่ข้างหน้าเนาะห้าสี่สี่ถ้ามันเป็นห้าสี่ห้านี่ก็จะได้หลายล้านกันเยอะอาจารย์บอกว่านะครับมันบ่มากก็เลยเหมือนหลายล้านนี่กัน <laughs> นะครับเนาะ กะว่าเป็นหยังวันนี้เอาไหมครับเลขนี้เขามีหลุดนะครับเนาะกูก็จะให้คนที่มากราบไหว้จังสี่ล่ะเพราะเฮาถือเลขว่าถือเฮากับมาคือเก่านะครับมาด้วยใจศรัทธา กูเพิ่นก็จะให้ผู้จังสี่ล่ะแล้วมื้อนี้ก็จะเปิดดวงให้ผู้ลังคนเนี่ย ว่าคันมีดวงน้ำเขาอยู่บ้านเมืองเขาถือมาสิบกว่างวดแล้วเจ้าของว่าคันถืออยู่กับมีนะครับเนาะ นะครับ เขาเขาเอาอาจารย์น็อตตี้ให้เลขแม่นกูซื้อนะมึงก็ว่าถืออ่ะ ยักกูไปยุ่ใส่น่ะนะนะครับนั่นแหละมื้อนี้ก็จะเปิดดวงให้จะได้มีโชคครับมื้อนี้อาจารย์ก็เป็นบ่ค่อยแข็งแรงเป็นที่ยังสิไข่นี่ล่ะนะครับแต่ว่ากับว่าขั้นไข่ดอกอืม ว่าอยากไข่ดอกครับญาติลงมารับแขกบ่ได้กันไข่นี่มาบ่ได้เลยละกะเดี๋ยวรับพี่น้องแล้วถ่ายรูปแล้วก็จังสิไปตัดผมครับ ว่าสิไปตัดเอาโชคเอาใช้ปีใหม่ก่อนนะครับ กะ สิบเจ็ดมกรานะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้านะครับซื้อยังก็ได้ขอให้มีเก้านะครับเลขเขาก็จะมีเก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าหก เก้าสองนะครับเก้าหนึ่ง เก้าเจ็ดเก้าหกเก้าสองนะครับสามตัวมีเก้าหนึ่งเจ็ดกับเก้าหนึ่งหก เม็ดเดียวก็คือเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะครับสำหรับใครที่บอกว่าเป็นยังอาจารย์คือให้ตาโตเก่าแท้เลขมันออกตาโตเก่าครับ ก่อนหน้านี้ซีซีเนี่ยมันหัวก็ออกเด้นะครับมันหัวก็ออกแล้วก็ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้าจำไว้ว่าเขาสิมักเก้ายังได้เมดเก้าหาเก้าสี่ยังนี่สามารถซื้อได้เมดหรือผู้ลังคนเขาหลุดเอาเลย หลุดเก้านี่ความน่าจะเป็นนี่ห้าแสนเปอร์เซ็นต์พอไม่บวาล้านเด้อเจ้าล้านนะงวดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์เห็นว่าเขาได้อยู่น่ะศูนย์พ่อมึงบอกเห็นว่าอะไรเออ ศูนย์แม่งว่าเปิด TikTok ว่าได้เลยนะงวดนั้นนะครับเนาะงวดนี้เปิดได้แน่อยู่นะครับ TikTok กับของปลอมหลายครับแต่ว่าการดังย้อนช่องปลอมเลยเด้อเพราะว่าช่องช่องปลอมนี่ หกเจ็ดล้านวิวช่องแท้แสนวิวนะครับก็ต่างกันหลายนะครับดังย้อนซุ้มปลอมล่ะนะครับกะเลขธูป นะครับซึ่งงวดนี้อาจารย์ก็บอกปูว่าปู ขอจุดเลขธูปนี่ขอจุดให้มันตรงกันในบ่หนึ่งเขาจะได้มั่นใจว่าเขาจะเล่นตัวใดล่ะกะ มันสิได้หน่อยโตลงล่ะกะสิได้คือยังวันกี่ได้ตีหาตีหาเข้ามาอยู่แต่อันไปคู่หน้าครับก็เลยบอกปูว่าอันไหมากับไหมาคู่หลังอย่าเฮ็ดจังซี่อีกนะครับมันบ่ได้เงินอืมแล้วก็เอาล่างก้อนแจ้งเอาบนนะครับ กะ ปรากฏว่าจุดขึ้นมา ตัวแรกนี่ก็ตรงครับตัวที่สองนี่ตรงไปเนี่ยตรงปั๊บขอตัวสุดท้ายนี่ตรงในจุดเก้าหนึ่งเก้าเจ็ด เก้าหกเก้าสอง ตอนแรกก็เห็นหัวห้อยเป็นเลขศูนย์ปูเจ้ายังเปลี่ยนทันเด้อเปลี่ยนให้ผมเนี่ย ปรากฏว่าตรงตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้ายคือตัวยัง
สอง
อ่าประมาณนั้นนะครับนั่นแหละเฮากะพอตรงกันยังที่เฮาไม่ต้องคิดอย่างไรครับเฮาก็ไปอัดได้เลย นะครับแต่ว่าสี่คู่ห้ามตัดออกเอาเหมือนก่อน หรือผู้ใดรูดได้ไล่ลักเก้าได้ก็ไล่ไว้ก่อนครับแต่ว่าเลขกับพี่เขามีหลุดล่ะครับอาจารย์บอกไว้ก่อนเป็นเพียงแนวทางเด้อแต่ว่าเลขทูปตรงกันก็บอกผู้แล้วล่ะผมคิดว่าออกตัวสุดท้ายนี่ล่ะ ผมมั่นใจแห้งเบื้องต้นเนี่ยผมจะเหมาลอตเตอรี่จักสองร้อยใบนะครับงวดเมื่อกี้สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดใบบ่ได้บ่ถือจักใบ นะครับงวดเก้าหนึ่งถึงมาเจ็ดสิบห้าใบได้เงินมาแสนห้าให้เขาขึ้นมาละเด้อ ก็เหลือจะบาทเด้อเนี่ยการลงทุนมีความเสี่ยงครับแต่ว่าเลขเข้ามันกะ แต่ว่าเลขตัวเดียวนี่มันกะคือยังเห็นผลงานล่ะเข้ามากกะหลายงวดแล้วเนาะนะครับรุดแค่งวดเดียวกล้าเว้าเลยว่ารุดแค่หนึ่งพฤศจิกานะครับส่วนงวดนี้นะครับปีนี้เป็นปีมะโรงปีมะโรงถ้าคนจีนนี่เขาจะว่าปีมังกร ถ้าคนไทยบ้านเฮานี่งูใหญ่งูใหญ่เลขมงคลก็คือเลขเก้านะครับเราก็เลยจะประเดิมด้วยเลขเก้าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้า ครับเลขมงคลก็คือเลขเก้าหมายถึงงูใหญ่เก้ายังเก้าเจ็ดประมาณนี้เก้าเจ็ดเก้าหนึ่งเลยจะเป็นตัวเด่นผมนะครับแต่สี่คูเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าหกเก้าสองห้ามตัดออกครับเอามือก่อนหรือผู้ใดรูดได้ก็รูด แต่หนักสุดผมบอกไว้ก่อนว่าหนักสุดสุดท้ายนะครับแล้วก็ ฝันกับฝันเห็นตำรวจแล้วฝันเห็นตำรวจมันตีเลขง่ายครับหนึ่งเก้าหนึ่งเนาะ <laughs> งวดที่ถือเก้าหนึ่งนะผมฝันเห็นบักกุ้งนะงวดนั้นเคยเอิ้นมันบักกุ้งเน่ามันก็เลยเป็นเก้าหนึ่งแม่นบ่ล่ะอ่างวดนี้ฝันเห็นตำรวจกะ ฝันเห็นท่านเลวัดกับอันไอ้จอนนี่มือปราบพร้อมนะครับมีตะภู มีบารมีกะเก้าหนึ่งจะเป็นตัวเด่นครับ อย่าคิดว่ามันออกแล้วมันจะบ่ออกอีกมันออกอีกได้ปีหกห้าวันที่สิบเจ็ดมกราคมปีหกห้าเลขที่ออกก็คือห้าหนึ่งเก้านะปีหกห้าไปย้อนดู นะครับปีหกสี่สิบเจ็ดมกราคมปีหกสี่ออก หนึ่งเก้าห้า เนี่ยมันวนแต่เลขหนึ่งเก้าเก้าเก้าห้านะครับเนาะแต่ผมคิดว่าเลขเนี่ยงวดเนี่ยมีเก้าค่อนข้างที่จะ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับนะครับอ่าเขาก็เดาเอาดอกว่านะครับแต่เขาเดาแม่นจังน้อยนะครับ การตอนนี้เหลือแต่อาจารย์นอตตี้แล้วเด้อที่เลขวิ่งยังบหลุดนะครับเนาะอาจารย์ขึ้นไปเมื่อแล้ว นะครับรถทั่วร์กะคันใหญ่ๆมาอยู่งวดเมื่อกี้เขากำลังสีดาเนี่ย แต่ว่ามันติดคำที่ว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่เห็นบ่ผมฝันแม่นเด้ผมยกมือสิ ว่ามีสี่แน่นอนนะครับมันก็มีสี่มาสองตัวงวดก้อนกับเจ็ดสองตัวแต่ว่านั่น ผมกำลังลุกขึ้นเต้นไม่เห็นบ่ หกสองห้าห้าสี่ผมกำลังลอยเลยห้าสี่สี่ผมก็เลยนั่งลงมาเนี่ยโอ้ยหาเลย บาแม่นั่นเหมือนแล้วเนาะห้าสี่ก็เต้นแล้วครับ กำลังสีแลนไปห้องใส่กล้องไผ่ดาขัวคือเก่าล่ะบ่ได้ว่าซ้ำ ก็เลยนั่งลงครับนะ แต่ว่างวดเก้าหนึ่งอยากอยากเต้นคืองวดเก้าหนึ่งนะอ่าอาจารย์คิดว่าปีใหม่เนี่ยพูดกับที่ให้โชคให้ลาภอยู่หรอกอยากประเดิมด้วย บนล่างแล้วก็สามตัวไปเลยนะครับ ให้ล่างออกเก้าสองก่อนเลยเฮ้แล้วเนาะเออแล้วบนจังเอาสักหนึ่งเก้าเจ็ดก็ได้เนาะ ประมาณนั้น ก็คือว่ามีเก่าครับวันนี้มีลาวมีน้อยมีไผ่ถามอย่างบ่เนาะ อ่ะมีไผ่ถามอย่างบ่บ่ถามจะพาไหวปู เอามือแรกก่อนนะแม่เนาะจัดเลยละเอาเล้าก่อนเถอะสามตัวครับเดี๋ยวผมจะจุดทูบเขาจะหาเบิ้งในเพจผมอีกเดือนนึง
เดี๋ยวผมบอกมาอีกรอบนึงนะครับ
อ๋อโอ้ได้ได้น้อยสามตัวป่ะครับ ห้าบาทโอ้ได้เงินใส่หลายอยู่ครับ อืม อ๋อได้เล้าอีก อ๋อครับเมื่อนั้นใส่เสือเขียวเด้นะครับเหนียวสับเลยผมห้องอ้อมเฮี้ยนอยู่เมื่อนั้นอีกสามตัวเนาะเมื่อนี้ครับผมบอกซื่อๆเพราะผมบามาสองงวดแล้ว เก้าหนึ่งหลักบามาสองงวดเขาแต่สุยเขาแต่เลขรูดงวดนี้หนึ่งปูทดสอบคนปูคัดคนอันซุ่มที่บ่เสือเฮานี่มันบ่ตามแล้วงวดนี้ บ่ว่ามันด่าเฮามาสองงวดแล้วงวดนี้มันสิบ่ซื้อน้ำแล้วงวดนี้เหลือแต่เฮาที่สารท่าเฮาน่าจะได้ผมว่าโตที่จะออก โตสุดท้ายนี่มันตรงกับเลขปูผมสิอัดเลยนะครับ เลขปูเนี่ยมันอยู่มีอยู่สามตัวอีกตัวนึงมันจะเป็นตัวนี้เด้อเนี่ย เอาให้โยกเร็วหลาย
สาม สามเก้าสอง
ประมาณนี้ครับ อืม นะเอาไปร่วมกันเอานะครับเป็นตัวนี้แหละถ้าอยากได้ลอตเตอรี่นะเพราะว่างวดเก้าหนึ่งน่ะ ผมถือตั้งเจ็ดสิบห้าใบแม่นบ่ล่ะเพราะถูกตรงกันงวดเมื่อกี้ผมก็ซื้อหลายสี่ห้าผมบอกซื้อขันออกก็ได้เป็นล้านพุ่นล่ะ มันก็ออกยุดนั้นไปคู่หน้านะไปเถียงกันกับปูอยู่ในฝัน เฮน้ำอยู่เนาะครับ ผมไปด่าแล้วว่ามันบอกมากูก็เลยว่ากับมาอยู่เด้มึงบ่เห็นบอกมานะเออกับเสืออยู่ว่ามาตันบ่ได้เงินมันดอกเถียงกันอยู่ในฝันครับ กะเดี๋ยวจะพาไหวปูเนาะมันนี่รัดรูปรัดเวลานิดนึง ฮะ
ตัวเลขอะไร
ไม่บอก <laughs> อย่าอย่าให้หลุดหลุดไปเร็วหลาย
ไม่ทันไม่ทัน
ประมาณนั้น I love you I love you
ได้แล้ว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 
อาจจะหลอกเจ้ามือก็ได้เด้อ หลายคนมาอาจารย์คือปล่อยเร็วแต่เลขอัน
รอดูคลิปเต็มในช่องผมก็ได้ครับ
ปล่อยซาปล่อยไว้กับอันของเก่าเหรอครับให้ผมปล่อยโหลดนะครับเนาะ เข้าแล้วก็ออกนะครับเด็กบ่มีอย่างไรนะครับว่าถืองวดนี้เขาก็เอางวดหน้าเดี๋ยวจะพาไหวปูเนาะครับเนาะ โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะก้าวตามอาจารย์กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัญจา มหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตัง บอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่แล้วก็ขอเอาพรขอเอาเงี้ยว ทิขะละตะเตจันตะริเขวิมาเนทีเประเทจกาเมตุรุวนะคะอเนเกหะวัตุมีเกเตภุมมาจยันตุเทวาจละทละวิสะเมยคะคันทัสนาคาติทันตาสนิเกยัง มุนิวระวะจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมสวนกาโรยมทันตาธรรมสวนกาโรยมทันตาธรรมสวนกาโรยมทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสหัสเนโตเตมิโตทิพะสกุมิโตทายิเมตัญจะมหาลาโภ ปิโยนาคะขันธมิตังนะมะสุมาติ อ่ะเดี๋ยวเขายืน